สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวกับซุปบักเขือใส่ปลาทู แล้วก็ไข่ต้ม ผักชีเฮา แกล้มกับผักชี กล้วยแขก ขนมครก ข้าวเหนียวเฮาในติ๊บหนึ่ง กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้า ข้าวเช้าจักโมงก็บ่รู้ดอก ใส่น้ำปลาแดกนัวจักหน่อย ไข่ต้ม อืม แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อืม กินผู้เดียวบ่มีหมู่ ขนมเส้นเฮาก็เหลือ บักขามน้อยดกดกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พู้น เป็นตาตำส้ม ตำใส่ปลาร้า ดกคักดกแน่ เอาลูกไปโพดไว้ป่าพี่น้องเอ้ย ฮ้องงาวๆอยู่ อืม ดกแฮง เอาจักห่าหนึ่งเนาะ มาตำ กระเทินสิหักทั้งต้น โอ้ย หงายท้องหงายไส้ซะ ของก็มาส่งบัดนี้ โอ้ย ดกแฮงพู้น ใกล้ๆเสาไฟฟ้า
อะไรเปล่า
มีอะไรเหลือมั่งลูก
เหลือทุกอย่าง
ขนมเปี๊ยะเหลือกี่อัน
อันเดียว
เอาขนมเปี๊ยะนั่นแหละ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย